นี่ปลาอังเกย สวัสดีครับ PaPaBankDIY ครับ วันนี้เรามารีวิวของสดๆที่ส่งตรงมาจากเกาะเต่า เมื่อคืนเลยครับ นี่เป็นกล่องโฟมสวยงาม จากเกาะเต่าทัวร์นะครับ มาดูกันว่าวันนี้เขาส่งปลาอะไรมาให้เรากินนะครับลองแกะดูเลย ชวบ แค่เปิดมาก็ตัวใหญ่มากนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้ ปลาอังเกยนะครับ ปลาอังเกย ต่อไป เป็นปลาเก๋า อันนี้ไม่ใช่เก๋าจุดสละจุดแดงนะ
อื้อฮือ อย่างเงี้ย
ชั่งมาตัวนี้ 3.8 กิโล ส่วนอังเกยตัวนี้ 4.5 กิโลนะครับ
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากครับสองตัวนี้ นี่ครับ แพ็คน้ำแข็งสดๆส่งมาให้เลยนะครับ ขึ้นจากทะเลมาปุ๊บ แพ็คน้ำแข็งส่งมาให้ปั๊บเลยครับ ก็เอาไว้ เดี๋ยว เราเอาไปแล่กันนะครับเรามาดูว่าทำเมนูอะไรกันกิน นะครับ กับปลาเก๋ากับปลาเงยสดๆจากเกาะเต่าครับ ใครสนใจนะครับ เข้าไปติดตาม Facebook เกาะเต่าทัวร์ได้นะครับ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับไต๋ด่องร่องตูดครับ บริการดีทุกระดับประทับใจนะครับ กินชาบูไปพร้อมดูพระอาทิตย์ตกไปหรือชาซาชิมิ ปลาสดๆนะครับ ติดต่อไปได้เลยครับ เยี่ยม เอาไปแล่มาแล้วครับ ตัวใหญ่นะได้มาเยอะเลย นี่ครับเนื้อต่างกันนะ อันนี้คือเนื้อปลาเก๋านะครับ มันจะขาวๆหน่อยนะครับ ขาวมาก ขาวอวบ ส่วนนี้เนื้ออังเกยจะต่างกันนะดูสภาพเนื้อต่างกัน อันนี้ก็จะเนื้อแบบอีกแบบหนึ่งเลยคนละลายกันคล้าย ดูแล้วมันคล้ายๆแบบปลาโอหรือปลาอะไรแบบที่กินอาหารซาซิมิญี่ปุ่นอ่ะ อันเนี้ย นี่คือปลาอังเกยสีทองนะ นี่ หนังก็จะแบบนี้ ส่วนปลาเก๋าก็คนละแบบกัน นี่คือปลาเก๋ากับอังเกยเทียบกัน นะครับ นี่เทียบกัน สดๆส่งตรงจากเกาะเต่าครับผมเจ๋งมากเดี๋ยวไว้ไปทำข้าวต้มปลาเก๋ากินกันดีกว่าโอเคครับ พอ ไว้เจอกันรีวิวหน้านะครับกับ PapaBankDIY สวัสดีครับ